ผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW G สามหนึ่งศูนย์ R ครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งครับเป็นของแท้ด้วยนะครับมาชมเลยดีกว่าว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหน รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอนานมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรแท้ๆกุญแจให้มาครบถึงสองดอกนะ แผงคอบนเดิมสวยนะครับไม่มีรอยนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมเช่นเดียวกันนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมไม่มีสึกนะครับแล้วก็ตุ้มไฟแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอรวมถึงมือเบรกด้วยนี่นะครับประกับคันเร่งครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับชุดครอบถังเดิมสวยสีเดิม tricolor แบบนี้สติ๊กเกอร์เดิมนะครับฝาถังสวยครับนี่ฮะไม่มีตำหนิเลยเบาะนั่งเดิมสวยครับไม่มีขาบไม่มีรูนะครับนี่ครับไฟดิ้งด้านท้ายนะครับก็ไม่มีรอยถลอกอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ดูเลยครับ อ่าไฟหน้าเดิมครับสวยใสมากๆนะครับไม่มีรอยหินเลยคันนี้ นะครับกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีรอยบุบรอยกระแทกด้านข้างและด้านหน้านะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังครับจากมิชลินไพลอตโรดนะฮะแล้วก็ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งแน่นอนครับนี่ แผงหม้อน้ำเดิม นะครับไล่มาที่หน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆขาวๆแบบนี้ครับอกล่างเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเห็นไหมฮะ ขาเหยียบเบรกหลังเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับพักเท้าเดิมครับนี่ครับยางเต็มๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic แบบ slip-on เป็นของแท้เบิกศูนย์นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน นะครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับโอ้โหลั่นเลยนะเนี่ย ขึ้นเร็วลงเร็ว เราเครื่องยนต์นิ่มครับไม่มีสะดุดเลย นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะยางหลังครับโอ้โหด้วยครับขนยังอยู่เลยฮะคันนี้เห็นไหมฮะ อ่าในส่วนของด้านหลังครับนี่ครับบั้นท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเดิมครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยครับแม้กระทั่งล้มแปะด้วย โซ่สเตอร์เดิมๆครับคันนี้ครับนี่ฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายเดิมเต็มครับไม่มีแตกหักแน่นอนครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอ เครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ครับสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะตัวเครื่องแห้งใสนะครับโอ้โหไม่มีตำหนิเหมือนรถใหม่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับผมไม่มีรอยนะฮะสีเดิมครับไม่มีลอกล่อนไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ด้านข้างนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆอ่ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับให้ดูก่อนไม่มีรอยหินนะฮะเห็นไหมครับ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า BMW นะครับ จี สาม หนึ่ง ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยว่านี่คือรถสภาพป้ายแดงเหมือนใหม่จริงๆใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มได้ท่อแต่งอีกแล้วเจอกันที่ร้านธันไบพระรามห้าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ